สื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาจีน การเขียนลำดับขีด วันนี้เหล่าซือจะมาสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า 牛奶 เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ 牛奶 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 แปลว่านมวัว ลำดับขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเหล่าซือมีงานให้เด็กๆทำ ให้เด็กๆเขียนลำดับขีด หลังจากนั้นให้วาดภาพพร้อมกับตกแต่งให้สวยงาม เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาส่งงานให้เด็กส่งงานในโน้ตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ใจเจียน ใจเจียน。